การเมืองไทยเผาด้วยการโต้กลับระหว่างพรรคกล้าธรรมและพรรคประชาชน ประเด็นทุนเทาและการเลือกตั้งปีหน้า การเมืองไทยกำลังเผาด้วยการโต้กลับระหว่างพรรคกล้าธรรมและพรรคประชาชน ซึ่งมีประเด็นสำคัญที่กำลังก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงคือเรื่องทุนเทาและการเลือกตั้งปีหน้าในขณะที่พรรคประชาชนรุกไล่ตรวจสอบเรื่องทุนเทาและพยายามเชื่อมโยงไปถึงแกนนำพรรคกล้าธรรมพรรคกล้าธรรมก็ไม่นิ่งเฉยแต่เริ่มตั้งหลักและรอสวนกลับแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งปีหน้าไม่มีประเด็นแบบเดิม ที่สามารถดึงดูดความสนใจของประชาชนได้ง่าย เช่นเรื่องไม่เอาคสช.หรือไม่เอา3ป.ทำให้พรรคประชาชนต้องหาประเด็นใหม่ที่จะนำไปต่อยอดหาเสียง และเรื่องทุนเทากลายเป็นประเด็นที่สื่อสารกับประชาชนได้ง่าย เพราะมันเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องเช่นการหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ และการทุจริตทางการเมือง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปพรรคกล้าธรรมไม่ได้นิ่งเฉยแต่เริ่มตั้งหลัก และรอสวนกลับแล้วพรรคจะตั้งวอร์รูมเพื่อตรวจสอบเรื่องที่มีการกล่าวหาบุคลากรของพรรคกล้าธรรมอย่างเป็นรูปธรรม และเริ่มมีการโต้กลับจากคนในพรรคกล้าธรรมแล้ว เช่นกรณีสสกำแพงเพชรออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามีการเอาเงินผู้ช่วยสสไปสมัครสมาชิกพรรคการเมือง ประเด็นที่อาจก่อให้เกิดการโต้แย้ง การวิพากษ์วิจารณ์ว่า พรรคประชาชนกำลังพยายามใช้ประเด็นทุนเทาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อเพิ่มความนิยมในการเลือกตั้งปีหน้า ในขณะที่พรรคกล้าธรรมก็พยายามสวนกลับโดยการตั้งวอร์รูมเพื่อตรวจสอบเรื่องที่มีการกล่าวหาบุคลากรของพรรค คำถามที่น่าสนใจ ธรรมนัสซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นคนที่มีเครือข่ายกว้างขวางในหลายวงการและมีข้อมูลที่กลุ่มความลับคนการเมืองไว้หลายคนจะมีไพ่ลับในมืออะไรมาสวนกลับพรรคประชาชนเพื่อเอาคืนได้หรือไม่ สิ่งที่ควรติดตามการโต้กลับระหว่างพรรคกล้าธรรมและพรรคประชาชน ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งปีหน้าและความสัมพันธ์ทางการเมืองในอนาคต